คุณผู้ชมครับรายการโหนกระแสวันนี้ได้มีการนำเสนอเรื่องราวอุบัติเหตุสะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นกับหนูน้อยวัยหกขวบชื่อว่าน้องเกลครับซึ่งน้องเป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งโรงเรียนบ้านดงย่อจังหวัดบุรีรัมย์เสียชีวิตจากเหตุการณ์รถยนต์กระบะพุ่งชนขณะกำลังข้ามถนนทางม้าลายหน้าโรงเรียนเหตุการณ์นี้ไม่เพียงแต่นำมาซึ่งความสูญเสียของครอบครัวแต่ยังเปิดเผยปมปัญหาเรื่องการเยียวยาและข้อครหาเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจเจ้าของคดีที่สร้างความเคลือบแคลงใจให้กับสังคมและครอบครัวของน้องเกลเริ่มต้นรายการครับพี่หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยพิธีกรได้กล่าวเปิดรายการโดยเล่าถึงเหตุการณ์เบื้องต้นว่าในวันเกิดเหตุน้องเกลได้ลาคุณปู่ทองล้วนเพื่อไปโรงเรียนตามปกติโดยมีคุณแม่นุ่นเป็นผู้ไปส่งโดยปกติคุณแม่จะขับรถเข้าไปส่งภายในโรงเรียนแต่ในวันเกิดเหตุมีน้องคนเล็กวัยห้าขวบนั่งรถมาด้วยและคุณแม่ต้องรีบไปทำงานจึงจอดรถจักรยานยนต์บริเวณหน้าโรงเรียนตรงทางม้าลายขณะที่น้องเกลลงจากรถและกำลังจะข้ามถนนได้มีรถยนต์กระบะสีขาวขับมาด้วยความเร็วพุ่งชนน้องจนร่างกระเด็นไปไกลกว่า ยี่สิบ เมตรเสียชีวิตในเวลาต่อมาซึ่งทางครอบครัวของน้องก็ตัดสินใจบริจาคดวงตาของน้องเพื่อเป็นกุศล คุณแม่นุ่นนะครับได้เล่าถึงเหตุการณ์ในวันเกิดเหตุคือ ยี่สิบสอง มกราคมเวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้า นาทีว่าตนเนี่ยจอดรถจักรยานยนต์ฝั่งตรงข้ามของโรงเรียนและให้น้องลงจากรถโดยกำชับลูกว่ามีรถอยู่ด้านหลังแล้วก็ด้านหน้าขณะที่แม่กำลังจอดรถและจะลงไปจูงลูกข้ามถนนน้องเกลมองเห็นเพื่อนที่อยู่ในโรงเรียนฝั่งตรงข้ามจึงรีบวิ่งข้ามถนนไปซึ่งจังหวะนั้นแม่พยายามร้องห้ามแต่ก็ไม่ทันน้องวิ่งข้ามเลนแรกไปได้แต่เมื่อถึงเลนสวนทางรถกระบะคู่กรณีที่ขับมุ่งหน้าไปอำเภอสตึกได้พุ่งชนน้องอย่างจังต่อหน้าต่อตาแม่คุณปู่ทองล้วนเล่าเสริมว่าก่อนเกิดเหตุเพียงห้านาทีหลานสาวยังบอกลาตนอย่างร่าเริงเมื่อทราบข่าวตนรีบตามไปที่เกิดเหตุพบร่างของหลานถูกยกขึ้นรถกระบะของคุณพ่อเพื่อนำส่งโรงพยาบาลสภาพรถคู่กรณีไฟหน้าแตกละเอียดบ่งบอกถึงความรุนแรงของการชนคุณปู่ระบุว่าผู้ขับขี่เป็นครูผู้หญิงจากจังหวัดนครราชสีมาอ้างว่าจะรีบไปราชการที่จังหวัดศรีสะเกษจึงขับรถมาด้วยความเร็วประเด็นความขัดแย้งเริ่มปรากฏชัดเจนขึ้นเมื่อเข้าสู่กระบวนการเยียวยาทางครอบครัวผู้เสียชีวิตเปิดเผยว่าในช่วงงานศพครูคู่กรณีได้มาร่วมงานและกล่าวขอโทษพร้อมรับปากว่าจะรับผิดชอบให้ถึงที่สุดโดยมีการมอบเงินเยียวยาเบื้องต้น สองหมื่นเจ็ดพัน บาทแบ่งเป็นค่าใช้จ่ายโรงพยาบาล สองพัน บาทค่าช่วยงานศพ สองหมื่น บาทและทำบุญ ห้าพัน บาทอย่างไรก็ตามเมื่อมีการนัดเจรจากันที่สถานีตำรวจภูธรคูเมืองฝ่ายครูคู่กรณีกับยื่นข้อเสนอจะจ่ายเพิ่มให้อีก สองหมื่นสามพัน บาทเพื่อให้ครบ ห้าหมื่น บาทและขอให้จบเรื่องซึ่งทางครอบครัวผู้เสียชีวิตรับไม่ได้กับเงินจำนวนดังกล่าวเมื่อเทียบกับความสูญเสีย นอกจากนี้ญาติของครูที่เดินทางมาด้วยยังพูดจาในลักษณะท้าทายว่าหากอยากได้มากกว่านี้ก็ให้ไปฟ้องเอาและข่มขู่ว่าจะฟ้องกับแม่เด็กในข้อหาปล่อยปละละเลยโดยอ้างว่าครูไม่ผิดเพราะแสงแดดแยงตาทำให้ครูมองไม่เห็นและจุดที่น่าตกใจที่สุดของเรื่องนี้ก็คือข้อกล่าวหาที่มีต่อพนักงานสอบสวนคุณปู่ทองล้วนเปิดเผยว่าในวันที่ไปเจรจากันตำรวจเจ้าของคดีได้แยกคุยกับทางครอบครัวผู้เสียหายและยื่นข้อเสนอว่าจะช่วยเจรจากับฝ่ายของครูให้ยอมจ่ายเงินเยียวยาเพิ่มเป็น หนึ่งแสน บาทรวมเงินที่จ่ายไปแล้วและจะดำเนินการทำสำนวนให้ครูยอมรับสารภาพเพื่อให้บริษัทประกันภัยยอมจ่ายเงินสินไหมทดแทนจำนวนหนึ่งล้านบาทจากพรบ ห้าแสน บาทและประกันภาคสมัครใจชั้นหนึ่งอีก ห้าแสน บาทได้อย่างรวดเร็วแต่มีข้อแม้ว่าตำรวจขอส่วนแบ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ จากเงินประกันก้อนนั้นหรือคิดเป็นเงิน หนึ่งแสน บาทโดยอ้างว่าเป็นค่าดูแลหรือค่าบริการในการทำคดีด้านทนายตุ๋ยพรศักดิ์วิภาสอภานนท์ครับและก็นายคณานุสรณ์จากคปภ.ได้ให้ความเห็นทางกฎหมายว่าในกรณีอุบัติเหตุรถชนคนบนทางม้าลายและในเขตโรงเรียนซึ่งมีป้ายเตือนชัดเจนผู้ขับขี่มักจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบและมีความผิดฐานประมาทโดยเฉพาะเมื่อขับเร็วในเขตชุมชนการที่ตำรวจหรือใครก็ตามแนะนำให้ปฏิเสธหรือดึงเชงเพื่อต่อรองเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องและการเรียกรับเงิน สิบเปอร์เซ็นต์ จากเงินประกันถือเป็นการกระทำที่เข้าข่ายทุจริตเพราะหน้าที่ของตำรวจคืออำนวยความยุติธรรมและประกันภัยต้องจ่ายตามสิทธิ์เมื่อผู้เอาประกันรับผิดในช่วงที่สองของรายการครับพี่หนุ่มกรรชัยได้ทำการต่อสายโทรศัพท์ไปหาครูคู่กรณีเพื่อสอบถามข้อเท็จจริงในอีกมุมหนึ่งของครูซึ่งครูได้เริ่มต้นด้วยการกล่าวขอโทษครอบครัวผู้เสียชีวิตอีกครั้งยืนยันว่าเธอเสียใจและไม่ได้มีเจตนาจะปฏิเสธความรับผิดชอบแต่สาเหตุที่มีกระแสข่าวว่าตนจะสู้คดีนั้นเกิดจากคำแนะนำของร้อยเวรเจ้าของคดีที่สภ.คูเมืองครูเปิดเผยรายละเอียดที่สอดคล้องกับข้อสงสัยของสังคมว่าตนมีความกังวลเรื่องเงินที่จะนำมาเยียวยาครอบครัวผู้เสียชีวิตเพราะตนมีภาระทางบ้านสูงเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่มีลูกพิการต้องดูแลพ่อแม่และเธอก็มีหนี้สินทางร้อยเวรจึงแนะนำว่าหากยังไม่มีเงินก้อนมาเยียวยาในชั้นสอบสวนให้ปฏิเสธข้อกล่าวหาไปก่อนแล้วค่อยไปยอมรับสารภาพในชั้นศาลซึ่งจะช่วยประวิงเวลาในการหาเงินได้ครูยืนยันว่าตนสับสนและตื้อไปหมดจึงคล้อยตามคำแนะนำของร้อยเวรไม่ได้มีเจตนาจะท้าทายให้ฟ้องร้องแต่อย่างใดส่วนเรื่องที่ญาติของตนพูดจาไม่ดีครูยอมรับว่าไม่ได้มีการห้ามปรามเพราะความเครียดและความสับสนในขณะนั้นสำหรับประเด็นเรื่องอุบัติเหตุครูอธิบายว่าขณะขับรถมาถึงหน้าโรงเรียนมีรถสวนทางและแสงแดดมันส่องตาทำให้ครูมองเห็นเด็กในระยะกระชั้นชิดจึงไม่ได้เบรกและชนเข้าอย่างจังทนายตุ๋ยได้แทรกคำถามและให้คำแนะนำกลางรายการว่าหากครูมีความจริงใจที่จะเยียวยาตามที่พูดควรไปพบพนักงานสอบสวนเพื่อกลับคำให้การเป็นรับสารภาพทันที ไม่ต้องรอไปชั้นศาลเพราะเมื่อผู้ขับขี่รับสารภาพว่าประมาทบริษัทประกันภัยจะสามารถดำเนินการจ่ายเงินหนึ่งล้านบาทให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิตได้ทันทีซึ่งจะเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนที่รวดเร็วที่สุดครูได้รับฟังและตอบรับว่าจะดำเนินการตามคำแนะนำโดยมีนัดหมายกับตำรวจอีกครั้งในวันเสาร์นี้ต่อมาครับทนายโชติวุฒินะครับซึ่งเป็นทนายความส่วนตัวของครูซึ่งก็ได้โฟนอินเข้ามาชี้แจงเพิ่มเติมว่าตนเพิ่งเข้ามารับผิดชอบคดีและได้ให้คำแนะนำแก่ครูว่ารูปคดีนี้ครูเป็นฝ่ายประมาทอย่างชัดเจนควรให้การรับสารภาพเพื่อประโยชน์ในการเยียวยาผู้เสียชีวิตส่วนเรื่องเงินเยียวยาส่วนตัวที่เสนอไป หนึ่งแสน บาทนั้นเป็นเพราะครูมีข้อจำกัดทางการเงินจริงๆไม่ได้มีเจตนาจะดูถูกชีวิตคนและเงิน สองหมื่นเจ็ดพัน บาทที่จ่ายไปก่อนหน้านี้ก็เป็นการแสดงความรับผิดชอบเบื้องต้นตามกำลังทรัพย์ที่มีโดยทนายความรับปากว่าจะดูแลให้ครูไปรับสารภาพในชั้นพนักงานสอบสวนตามนัดหมายในช่วงท้ายของช่วงที่สองครับพี่หนุ่มกรรชัยได้ถามย้ำกับครูเรื่องพฤติกรรมของญาติที่ขู่ฟ้องกลับแม่ของเด็กครูยืนยันว่าตนไม่เคยมีความคิดจะฟ้องกลับแม่เด็กและรู้ตัวดีว่าเป็นคนผิดแต่ยอมรับว่าญาติที่ไปเป็นคนพูดจาในลักษณะนั้นจริงซึ่งพี่หนุ่มก็ได้ตักเตือนให้ครูไปทำความเข้าใจกับญาติใหม่เพราะคนที่ต้องรับผิดชอบทางกฎหมายคือตัวครูเองไม่ใช่ญาติและคำพูดเหล่านั้นสร้างบาดแผลทางใจให้กับครอบครัวผู้สูญเสียอย่างมากขณะที่ในช่วงต่อมาครับพี่หนุ่มกรรชัยก็ได้มีการต่อสายไปถึงพันตำรวจเอกเข็มชาติแปดแก้วครับซึ่งท่านเป็นผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรคูเมืองเพื่อสอบถามข้อเท็จจริงเกี่ยวกับพฤติกรรมของพนักงานสอบสวนร้อยเวรในสังกัดทั้งประเด็นการเรียกรับเงิน สิบเปอร์เซ็นต์ และการแนะนำให้ผู้ต้องหาปฏิเสธข้อหา พันตำรวจเอกเข็มชาติกล่าวว่าเบื้องต้นได้สอบถามพนักงานสอบสวนคนดังกล่าวแล้วเจ้าตัวปฏิเสธว่าไม่ได้มีการเรียกรับเงิน สิบเปอร์เซ็นต์ แต่อย่างใดอย่างไรก็ตามผู้กำกับยืนยันว่าหากผู้เสียหายยืนยันข้อมูลนี้ตนพร้อมจะตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงและหากพบว่ามีความผิดจริงก็จะดำเนินการทั้งทางวินัยและอาญาอย่างถึงที่สุดเพื่อให้ความเป็นธรรมกับครอบครัวผู้สูญเสียพี่หนุ่มกรรชัยได้แย้งกลับไปว่าข้อมูลจากทั้งสองฝั่งตรงกันในเรื่องความผิดปกติโดยฝั่งผู้เสียหายยืนยันเรื่องการขอเงิน สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นค่าดูแลขณะที่ฝั่งครูคู่กรณีก็ยืนยันผ่านรายการว่าร้อยเวรคนเดียวกันนี้เป็นผู้แนะนำให้ปฏิเสธข้อกล่าวหาซึ่งเป็นคำแนะนำที่ขัดแย้งกันเองและสร้างความเสียหายให้กับรูปคดีและการเยียวยาโดยพี่หนุ่มชี้เห็นว่านี่คือการใช้ช่องว่างทางกฎหมายของเจ้าหน้าที่เพื่อแสวงหาผลประโยชน์โดยแนะนำให้ฝั่งหนึ่งให้สู้คดีเพื่อให้ประกันจ่ายช้าและไปบอกอีกฝั่งว่าจะช่วยให้ประกันจ่ายเร็วแลกกับส่วนแบ่งทั้งที่ในฐานะตำรวจสามารถชี้ขาดความผิดได้ทันทีจากพยานหลักฐานผู้กำกับสภ.คูเมืองรับปากกลางรายการแล้วครับว่าจะทำการเปลี่ยนตัวพนักงานสอบสวนเพื่อความสบายใจของทุกฝ่ายและจะลงมาดูแลคดีนี้ด้วยตัวเองโดยในวันเสาร์ที่จะถึงนี้เวลา สิบนาฬิกาได้มีการนัดหมายให้คู่กรณีทั้งสองฝ่ายมาพบที่สถานีตำรวจพร้อมทั้งประสานให้บริษัทประกันภัยมาร่วมเจรจา หากครูให้การรับสารภาพตามที่ตกลงกันไว้ทางตำรวจก็จะเร่งทำสำนวนเพื่อให้บริษัทประกันภัยจ่ายสินไหมทดแทนจำนวน หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านบาทรวมประกันอุบัติเหตุของโรงเรียนอีก หนึ่งแสน บาทให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิตได้ภายในสัปดาห์ถัดไปก่อนจบรายการครับพี่หนุ่มกรรชัยยังเล่าถึงประเด็นเรื่องการบริจาคอวัยวะของน้องเกลโดยระบุว่าแม้ร่างกายภายในจะบอบช้ำหนักจากแรงกระแทกจนไม่สามารถบริจาคอวัยวะส่วนใหญ่ได้แต่ดวงตาของน้องเกลยังสามารถนำไปช่วยเหลือผู้อื่นได้ซึ่งครอบครัวหวังว่ากุศลผลบุญครั้งใหญ่สุดท้ายนี้จะส่งให้น้องเกลไปสู่ภพภูมิที่ดีโดยคุณปู่ทองล้วนเล่าด้วยความสะเทือนใจอีกครั้งว่าอีกเพียงเจ็ดวันก็จะถึงวันครบรอบวันเกิดเจ็ดขวบของน้องเกลซึ่งน้องเคยถามหาเค้กวันเกิดแต่ต้องมาจากไปเสียก่อนเหตุการณ์นี้จึงเป็นอุทาหรณ์ย้ำเตือนสังคมถึงความปลอดภัยหน้าสถานศึกษาและการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่รัฐที่ต้องโปร่งใสและเป็นที่พึ่งของประชาชนอย่างแท้จริงอย่างไรก็ตามครับก่อนจบรายการพี่หนุ่มกรรชัยก็เหมือนจะออกอาการเดือดอีกครั้งหนึ่งครับมีการฝากข้อความไปถึงตำรวจที่เป็นร้อยเวรในสภ.คูเมืองที่บอกให้ครูคู่กรณีสู้คดีแล้วก็มีการบอกกับผู้สูญเสียว่าขอแบ่งเงินประกัน สิบเปอร์เซ็นต์ โดยพี่หนุ่มบอกว่าคุณต้องเข้าใจว่าคุณเนี่ยเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์คุณมีกฎหมายในมือคุณต้องเป็นที่พึ่งของประชาชนเวลาพวกเขาเดือดร้อนเนี่ยสิ่งแรกที่พวกเขานึกถึงก็คือพวกคุณเพราะฉะนั้นผมอยากให้พวกคุณเนี่ยอยู่บนคันลองคองธรรมเพราะคุณอย่าลืมว่าคุณคือตำรวจคุณไม่ใช่พ่อค้าคุณไม่ใช่โบรกเกอร์การที่คุณไปนั่งต่อรองให้ทั้งสองฝั่งเพื่อประโยชน์ของตัวเองผมว่ามันเป็นเรื่องที่น่าละอายสำหรับอาชีพตำรวจตำรวจดีๆยังมีอีกมากมายแต่พอคุณมาทำแบบนี้มันทำให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยเขาไม่มั่นใจซึ่งองค์กรของพวกคุณเนี่ยเขาไม่ได้ผิดเพียงแต่มีพวกคุณบางคนที่ทำเรื่องเร็วๆแบบนี้แล้วมันทำให้องค์กรตำรวจเนี่ยเขาเสื่อมเสียเพราะฉะนั้นหยุดพฤติกรรมของพวกคุณเถอะครับแล้วเรื่องนี้ผมจะรายงานไปที่ผบตรด้วยและผมจะตามเรื่องนี้ให้ถึงที่สุดเพราะผมมองว่าการกระทำของคุณมันไม่เป็นธรรมกับใครเลยไม่เป็นธรรมกับน้องที่เสียชีวิตคุณไปหาเงินกับน้องได้ยังไงฝากไว้ให้คิดก็แล้วกัน